สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ พี่น้องครับสิพามาเบิงสถานที่ตั้งเวทีนะครับผม นี่ครับสถานที่ตั้งเวทีวันนี้นะครับ เดินกว้างขวางครับพี่น้อง อย่าลืมมาม่วนนำกันครับผม เดินกว้างขวางมากเลยนะครับ เดินกว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงมาตั้งเวทีและทีมงานเรา ทีมบ่หลับบ่นอนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นป่าดงดิบ ป่าเป็นป่าเป็น เป็นป่าเพิ่นว่าพี่ภาษาเก่า แต่ว่าอั่นกานต์ชัยฝันแล้วเข้าไปแล้ว เพิ่นให้เลขมาแล้ว <laughs> แต่ว่าสิถูกบ่ซั้นนะครับนี่ครับ ข้างล่างจะเป็นป่านะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ นี่ก็เป็นที่นั่งครับ ที่นั่งหมอลำ
อ่า อ่าพี่น้อง อ่าพี่น้องผู้ที่มาใส่บาตรเนาะ อ่าได้ใส่บาตรเลยค่ะเพราะว่าบ่ได้ครับถวายพรพระ
บ่ทันบ่ทันได้ย่างมาทางนี้จักเทื่อพี่น้อง อยู่แต่หม้องนั้นนะครับ
ได้ใส่บาตรเลยค่ะกล่าวคำถวายแบบเป็นธรรมดา
ถ่ายเครื่องนี้แล้วรู้สึกภาพจะมัวๆนิดนึง
แบบสามัญเนาะ อ่าพี่น้องเฮามาร่วมทำบุญใส่ทำบุญใส่บาตร อ่าที่มีการแบบถวายจะไป
นี่ครับพี่น้อง สถานที่กว้างขวางมากเลยนะครับตั้งเวทีวันนี้
มีคำ รัตนไหวบูชาดอกไม้ไหว้พระรับศีล
นะครับ
นะครับ
บ่ทันได้ย่างมาทางนี้จักเทื่อ
มีการบูชาดอกไม้ไหว้พระรับศีล หลังจากนั้นก็ที่ได้ ถวายภัตตาหาร พี่น้องเฮาเข้ามาแล้วก็อยู่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุเด้อองค์พระแก้วมรกต
อยู่ ถวายภัตตาหารนำกัน แล้ว กินข้าวกินน้ำนำกัน
นี่คือ
กินข้าวกินน้ำนำกันแล้วจังค่อย
สถานที่โรงทานวันนี้นะครับ มีโรงทานนะครับพี่น้อง
อ่าจังค่อย อ่า
โอ้
ไปแห่ผ้าป่าเนาะ
เจโฮม เจโฮม
เออไปแห่ผ้าป่ามาครับ อาการแห่ผ้าป่านี่ในเวลาสามโมง
โอ้ มีมีแห่ผ้าป่าด้วยครับ
ครับในเวลาสามโมงอ่ารถแห่กฐินมาลอดอยู่วัดป่า อ่ารถแห่กฐินมาลอดอยู่วัดป่าครับสิได้แห่จากวัดป่าออกมา
โอ้ยเอิ้นหาก็บ่ปาก
อ่าทางประธานในโค้ง
กินอะไรแต่เช้า
มีมีโจ๊กค่ะ
โอ้ดูแลความสะอาดด้วยนะ
ก็
วันนี้
สะอาดอยู่เพราะว่าไม่ไม่ได้ลุย
วันนี้มีโรงทานเหรอ วันนี้มีโรงทานเหรอ
วันนี้มีเยอะโรงทาน
เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะเมื่อวานนี้ก็มีแต่ไม่เยอะ
เสร็จเจ๊ เสร็จเจ๊โฮมเลยใช่ไหม
เสร็จเจ๊หงเจ๊หงนอนเฝ้าทั้งวันเลยค่ะ <laughs> นอนเฝ้าอยู่เตียง
โอ้ หน้าตาสดใสเนาะนอนพักสองวัน
วิค่ะเป็นเป็นไงบ้าง
พักพักอีกสักสามวันไหม
ก็ยังไม่ไม่ชอบพักเยอะ
<laughs>
<laughs> ชอบพักน้อย
เออชอบพักไปเรื่อยแล้วก็ไปเรื่อยเนาะ
ๆใช่ค่ะ
ทำไมไม่เอาฝาปิดล่ะลูก
ไม่ไม่ไม่เคยทำ
ต้องเอาฝาปิดสิ
มันไม่มีฝาดิ
เอาก็เอาไอ้นั่นเวลาดึงเขาให้ดึงออกนิดเดียวแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ปิด
เหรอ โอ้ยนี่ไม่เคยกิน
โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องเอาดึงออกนิดเดียวเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็ปิดเออไม่ต้องเอาดึงออกหมด
อ๋อที่ ก็รู้แล้ว ครั้งแรกด้วยนี่
ไม่ ไม่ต้องดึงออกหมดมันจะได้ร้อนมันจะได้สุกไง
ทำครั้งแรกก็เลยไม่รู้จัก
ทำไมปึกจังเลยอ่ะ
ฝึกมากค่ะ เพราะว่าเจ๊คงไม่ถนัดค่ะ
อ๋อ
ไม่ถนัดโจ๊กไม่ถนัดมาม่ากินแต่ส้มผัก
โอ้ย <laughs> นั่นแหละของแซ่บเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชมแต่ว่าสถานที่กว้างขวางมากเลย
จ้า เชิญค่ะตามสบายนะคะ
ฝาก เอฟ ซี หน่อยวันนี้เราเล่นที่ไหน
ฝากเอฟ ซี นะจ๊ะอยู่ศรีสะเกษค่ะอำเภอจำอะไรรู้ตั้งศรีสะเกษ
อำเภอหยัง กันท่าล่มกันทราลม
โอ้กัน กันทรารมบ้านหนัง
บ้านยาง
บ้านยางค่ะ กันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเรื่อยๆมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ
สะเกษ อ่ามาหาเจโฮมได้เลยนะฮะมาหาเจโฮมได้เลยนะครับเพราะว่า
มาหลายๆนะจ้า ฝาก มาหาเกียร์ห้องอะไรมาทักทายเกียร์ห้องนี้ด้วยค่ะเพราะกระเทยถามมีกำลังใจนี่นะคะ
ทางทุก เอ อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อนางเด้อตึกตึกมาได้ใจมาแรงมวนค่ะเพราะว่า
อ่ะ โอเค
หางเคียงกับพักผ่อนมาเล่ากับพักผ่อนมือแรงห่าวเต็มที่นะคะแมน
แต่สิหาวเนาะ หลังจากนี้บ่มีมือหยุดเลยเด้
แมนขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ
เอาก็ไม่มีวันหยุดเลย
อีหลีแมนเจ้าห้องกับมางานหลายๆเด้เพราะว่าสิ้นกับการทำงานแหม
อืม อืมเงินหัดใส่ในเด้ออย่าเก็บหลาย
<laughs> แต่มีแต่ใส่เยอะเหรอ
เออเอาเอาเอา
มีแต่ใส่เยอะค่ะขอบคุณจันไรนะคะ
จ้า
บอกพี่น้องไปเนี่ยนี่เนาะ
ครับพี่น้อง
อ่าเฮาก็ไปเบิ่งไปเพิ่นมาก็ไปกินไปน้ำเพิ่น
<coughs> บรรยากาศดีครับสถานที่ตั้งเวทีวันนี้นะครับเดินกว้างขวางเดินใหญ่นะครับ
อ่าทั้งด้านโภชนาการอาหารการกินอ่าทั้งด้านโภชนาการอาหารการกินอาหารที่ต้อง
คุณครับพี่น้อง
อ่าถวายพระพุทธเจ้านะครับก็ขอให้แจ้งด้วยกันเด้ออ่าตอนนี้ทางพระพุทธเจ้าได้มาครบแล้วอ่าถ้าแจ้งแล้วก็ยกมาเลยครับ
นี่ก็คือทางวัดครับ วัดอยู่ข้างในนะครับ
อ่ายกมาพระอ่ายกเขามาเลยครับพี่น้องเฮาเออช่วยกันนะครับเด้อพี่น้องอ่าพอออกในตนนอกพอใหญ่ข้ายกกรรมการกมกรรมการหมู่บ้านอสมอ่าอาสาสมัครหรือว่าจิตอาสาอ่าไปซอยกันครับซอยกันในเด้อ
<coughs> อืม อืม
อ่าไปยกอ่าถ้าแล้วเดี๋ยวนั่งเราก็เริ่มคั่วก็เริ่มอาหารน่ะ
พูดพี่น้อง
อ่าตอนนี้พระพุทธเจ้ามาเลยเด้อครับเด้อ
โอ้บ่ได้บ่ได้ย่างเข้ามาจักเทื่อ พูด
อ่าขอให้จัดซอยกันครับอ่าซอยกันยกซอยกันหยังมาอ่าทำบุญถวายภัตตาหารเช้า
ครับพี่น้องโอ้หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่น
อ่านั่งกันครับ ทำบุญถวายภัตตาหารเช้าทำกัน
พูดครับพี่น้อง
อ่า
อืม
อ่าหลังจากพระพุทธเจ้าได้พิจารณาได้ฉันอ่าภัตตาหารเสร็จแล้วเราจะไปตั้งขบวนแห่
โอ้ มีแห่ด้วยนะครับวันนี้
อ่าตั้งขบวนแห่มาจากวัดบ้านพุ่นล่ะครับเนาะ
อืม
เออ
อันนี้จะเป็นวัดป่านะครับ
มาจากวัดบ้าน
อืม
อ่าใส่เวลาสี่ชั่วโมงก็จะฮอด
อันนี้จะเป็นโรงครัว
อ่าตั้งแต่เก้าโมงฮอดเที่ยงก็สิเป็น
วัดป่าสามัคคีธรรมครับ
เออก็สิเป็นฮอดเที่ยงพอดีแหละครับสี่ชั่วโมงครับ
อืม
อ่าเวลาสี่ชั่วโมงเนาะเออฉะนั้นก็แจ้งพี่น้องเฮาได้ทราบ
ป๊าดพี่น้องครับเบิ่งแหน่
แจ้งพี่น้องเฮาได้ทราบครับเนาะอ่าร่วมกันครับร่วมด้วยช่วยกัน
เลาะทุกซอกทุกซอย แอร์ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
บริหารจัดการงานดีซอยกันครับอ่าเรางานทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
ห้องน้ำเยอะมากครับพี่น้องครับ
ที่สำเร็จไปได้ด้วยดีกันย้อนอาศัยพี่น้องพี่น้องเป็นกำลังพี่น้องเป็นผู้เฮ็ดผู้ทำครับเฮ็ดนำกัน
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ซอยกันครับร่วมด้วยช่วยกันบริหาร
โอ้พื้นมันยุบลงไปตั่วหนิพี่น้อง มันเอียงลงไปบ่
ครับร่วมด้วยช่วยกันบริหารจัดการเนาะงานสำเร็จไปได้ย้อนพี่น้องเฮาครับร่วมด้วยช่วยกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ครับ
พาพี่น้องย่างมาเบิ่ง
อ่าไม่ออกไปตัวน้ำยกพระเข่ามาทั้งศาลาเด้อครับเด้อ อ่ายกพระเข่ามาเลยครับ
ครับพี่น้องครับ
อ่าตอนนี้พระพุทธเจ้ากำลังอาสนะสงฆ์อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าพี่น้องมาหลายๆก็สิได้
มื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องครับ
อ่าทำพิธีถวายอ่าภัตตาหารเช้าครับ
นี่ก็จะเป็นโรงครัวนะครับ ติดต่อเจ้าอาวาส โอ้ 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 บ่อึดแต่หม้องอยู่พี่น้องเอ๊ย ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ สถานที่พักผ่อน สถานที่ทำการแสดงวันนี้นะครับ เอาขอบคุณพี่น้อง อย่าลืมมาม่วนนำกันครับมื้อแลงนะครับผม จวดจ๊าดฟาดบึ้มนะครับ สักครู่ก็จะตั้งเวทีแล้ว
เออจัดใส่บาตรเนาะ อ่าคุณจุลพลโพขาวแล้วก็พร้อมและครอบครัวก็และครอบครัวครับ อ่าเพิ่นก็จะมาหอดเป็นหมู่ว่านนี้แล้ว ผ่าผ่าตายสายสมุทรปราการแม่นบ่ล่ะนี้ อ่าปทุมธานี
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับผมพามาเบิ่งหม่องตั้งเวทีมื้อนี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับผม
ท้ายคลิปนี้ครับขอฝากการฝากงานลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ พบกับไลฟ์สดกลุ่มปิด ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันที่ สามสิบ ธันวาคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ หนึ่ง มกราคมครับพี่น้องเสด็จข้ามปีกันเลยครับพี่น้องครับ ชม สาม วัน สาม คืนสอดแจ้งจังปังพี่น้องครับในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วสนับสนุนกันเลยพี่น้องครับม่วนซื่นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับเอาไปเข้าดาวนับถอยหลังในกลุ่มปิดน้ำกันถือว่าเสด็จส่งท้ายนะครับชมข้ามปีฟอนม้วนๆนะครับเปิดไซบลูทูธอาจารย์สร้างหรือเปิดไซลำโพงใหญ่ๆเออเคียงเสียงใหญ่ฟอนไซปีใหม่พี่น้องครับเมืองการแสดงของสาวน้อยแม่งสดๆเมืองลำเพลินออนไลน์ม่วนซื่นกันได้เต็มที่เลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ครับนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับไปที่เพจครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเนี่ยทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อบัตรสองร้อยบาทรับชมทั้งสองวันสองคืนครับการันตีโดยนุ่มโจนะครับก็ม่วนซื่นครับหรือสิมีศิลปินรับเชิญพี่น้องจงโปรดติดตามกันแล้วกันแต่ว่าพี่น้องว่าสำคัญก็คือเมืองสาวน้อยกะสุดยอดแล้วม่วนซื่นแล้วสามวันสามคืนครับพี่น้องครับบัตรสองร้อยบาทใต้ตอนสดในบาปูไทยนะครับแล้วก็หนึ่งสารกรรมพี่น้องครับม่วนซื่นเต็มที่ครับสาวน้อยพี่บันแพงขอบคุณครับทักไปที่นุ่มโจสาวน้อยแพงกะได้เฟซนี่กะได้ครับพี่น้องครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ฝากพี่น้องครับสามมือสองร้อยบาทเท่านั้นครับเมืองแล้วมวนแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วสาวน้อยเพลินเพลงลำเพื่อนออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ